สวัสดีครับเจมันตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังคงไม่มีหน้าเหมือนเดิมนะครับ รอไปก่อนนะเดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะกล้องใช้ได้แล้วนะกลับมาโชว์ความหล่อเนาะ ช่วงนี้ก็ อดเห็นหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพร้อมกับของขายอีกแล้วนะครับ กิจกรรมของฟรีก็ยังมีอยู่แหละนะครับ ก็ตัว Spider-Man ยังเล่นได้อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปเล่นกิจกรรม Spider-Man ก็อย่าลืมเล่นด้วยนะครับ Spider-Verse นะก็มีของแจกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า นะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ บัตรสร้างห้อง ตั๋วตุ่มตู้นู่นตู้นี่ตู้นั่นตู้โน่นนะครับ มี skin ล่มนะครับ ก็ทำภารกิจแล้วก็เอาโทเค็นไปใช้ได้นะ นอกจากนั้นนอกจากภารกิจตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงกิจกรรมด้วย ตรงนี้ก็มีของให้แลกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน อันแรกจะเป็นกิจกรรมเด็ดก็สามารถดูได้ว่ากิจกรรมเด็ดช่วงแบบสไปเดอร์แมนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่จะมาแจกของ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น กิจกรรมย่อยๆ แยกกันเข้าไปนะครับ ก็มีแจกชุดผู้หญิงที่เป็นชุดเก่า นะนี่ ดูแบบธีมแบบซูเปอร์ฮีโร่ดีนะครับ มีแจกปืนด้วยนะครับ ปืนตัวนี้ก็แจกทั้งในหน้ากิจกรรมพิเศษที่อยู่ด้านล่างซ้าย แล้วก็แจกในกิจกรรมตัวนี้ด้วย รวมกันน้องจะได้เกิน 100 วันนะครับสำหรับปืนเช่านะ ถ้าน้องสามารถเก็บสะสมมันให้เกิน 100 วันได้เนี่ย มันจะกลายเป็นปืนถาวรนะครับ เพราะฉะนั้น กิจกรรมนี้แจกเกิน 100 วันนะ แจกประมาณ 130 140 วันมั้ง ก็ไปเล่นซะนะครับ น้องก็จะได้ตัวปืนนี้ถาวรไป วิ่งสำรวจโลกนะครับ ตัวนี้ก็เล่นโหมดใหม่นะ จะได้เป็น skin พร้อมกับตัวสัตว์เลี้ยงมุนนี่นะครับ เป็น skin สไปเดอร์แมนโดยโคตรเท่เลย Spider-Verse นี่ Spider-Verse มุนนี่ อย่างเฟี้ยว นะ วิธีการเล่นโหมดนี้ง่ายๆ นี่มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย Spider-Verse ปากวนเนี่ยกดเข้าไปแค่นั้นเลย จบ โอ้โห ง่ายดาย ต่อมา มีกิจกรรมยิงแล้วก็รับตั๋ว อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ รับตั๋วโกกับตั๋วตู้ สุ่มอีโวไปนะครับ มีแจกทองนะครับ แจกเยอะมากนะครับ เวลา 1,250 ทอง โอ้โห กิจกรรมอยู่แบบ เป็น10วันเนี่ย รับทองประมาณ 25,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด 20,000 25,000 กิจกรรมนี้ 20,000 ก็สามารถเก็บสะสมเงิน 20,000 ไปรอสุ่มตู้โกก็ได้ หรือจะไปซื้อตัวละครก็ได้ ตอนนี้ขายเป็นเงินแล้วนะครับ หรือจะไปซื้อของในร้านค้าก็ได้เหมือนกัน แล้วอันนี้ก็ง่ายๆเลยเข้ามาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อวันละ8 เอ้ยบัตรสร้างห้องวันละ8ชั่วโมง คืออยากสร้างห้องแบบเท่าไหร่ก็สร้างไป นะสำหรับตัวนี้ โอเคนี่คือกิจกรรมสายฟรี คือแบบผู้สายฟรีก่อนไงจะได้แบบ มีกิจกรรมฟรีเยอะแยะเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้จะกลับมาขายของแล้วนะครับสำหรับการขายของวันนี้นะครับสิ่งที่มาคือเป็นคาตานะนะครับชื่อว่าคาตานะ Justice Wing นะครับ เป็นคาตานะปีกนกนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ skin รถมอไซค์ ice wall แล้วก็กระเป๋าซึ่งกระเป๋าเนี่ยจะเป็นกระเป๋าเก่านะครับ กิจกรรมก็คือเป็น กาชานั่นแหละนะครับหมุน1ครั้ง15เพชร6ครั้ง70เพชรนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีกาชานั้นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มันจะไม่มีกิจกรรมกาชาอันนั้นอยู่นะครับไม่เป็นไร นะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า มันเป็นกาชาธรรมดานะครับก็ สุ่ม1ครั้ง15เพชร6ครั้ง70เพชรนะ ของข้างในอย่างแรกเลยก็คือตัว กระเป๋า ระดับสีอะไรวะ กระเป๋าถ้าจะไม่ผิดนะเป็นแบบสีเขียวๆหน่อย นะครับ ระดับสี น่าเป็นระดับสีส้มนะ นี่ นะครับอันนี้คือเลเวล1นะครับก็จะเป็นพระจันทร์เสี้ยว พอมาเลเวล2นะครับพระจันทร์ก็จะแบบเหมือนมีแบบ2วง แล้วก็มีส่วนอื่นเพิ่มเข้ามา เลเวล3นี้จะเป็นแบบอลังการหน่อยพระจันทร์ซ้อนกันกี่วงก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะมากมายมีซ้อนอยู่ข้างในด้วยโอ้ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วงได้11 10วงนะประมาณนี้นะ จันทรา10หน้าเข้าไป สำหรับตัวนี้นะครับก็อยู่ในตู้เหมือนกันนะครับ ต่อมา สิ่งที่ใส่เนื้อ อยู่ในตู้อันต่อไปนะครับก็จะเป็นไอซ์วอลนะขอหาก่อน กดผิดอีกแล้ว ไอซ์วอลก็จะหายากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเยอะมาก ไอซ์วอลตัวนี้จะเป็นระดับสีฟ้านะครับ อ๋อแป๊บ อ๋อแป๊บ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ จะบอกนะไม่ได้แอปมา แอปมาสิ <laughs> เฮ้ยแอปมาดิ แม่มาจริงเหรอ จริงหรือเปล่า เชื่อผิดแอปมัน ไม่แอดก็ไม่แอด นี่เป็นไอว่าสีเขียวๆแบบเหมือนกำแพง นี่ไง หลุดไปได้ไงนะไอว่าตัวนี้นะครับ อารมณ์แบบกำแพงอินเดีย นะมีรอยเพ้นท์ เป็นกำแพงอิฐเปลี่ยนจากกำแพงน้ำแข็งกลายเป็นกำแพงอิฐนะครับสำหรับ ไอซ์วอลตัวนี้โอ้หาตั้งนาน นะต่อมาอันที่3นะครับอันที่3ก็จะเป็นตัว skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่มีชื่อว่า Limelight อยู่ไหนตัวนี้ ไม่ใช่ใช่ปะ เฮ้บเฮ้บเอา เอาเอา เอา หรือชื่อผิดเอา เอา หรือลืม add เดี๋ยวบอกนะลืม add อีกแล้ว เราไม่ลืมอันนี้ตัวนี้ นี่เท่ไหม ตัวนี้เท่อยู่นะครับ เหมือนมอไซค์แบบพวก คาเมนไรเดอร์ แต่นี้เป็นสีเขียว ตัวนี้ก็อยู่ในตู้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนของเด็ดนะครับก็คือคาตานะนั่นเอง ชวบ ชวบ นี่นะครับเป็นคาตานะปีกนกสีเขียว ด้ามดาบเป็นสีดำกรงดาบสีเงิน นะตัวเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีเขียวเท่มาก ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยเป็นแบบนี้ นี่ ซึ่ง ซูมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ใครที่แบบเคยดูอนิเมะมันจะเป็นอนิเมะเก่าหนึ่งนะชื่อเรื่องโอวาริโนเซราฟ หรือว่าเซราฟแห่งจุดจบนึกถึงเลย ว่าเรื่องนั้นเขาใช้ธีมเป็นแบบสีเขียวกับสีดำ นะแล้วก็มีตัวใช้คาตานะด้วย คือแบบมันไม่ใช่แบบนี้หรอกแต่เห็นแบบสีโทนสีนึกถึง เท่นะครับเขียวดำเป็นคู่สีที่แบบพอจับคู่กันมันจะเท่นะครับสีเขียวๆพี่ไม่ค่อยชอบแต่พอเขียวอยู่กับดำแล้ว เท่ขึ้นมาทันทีนะ ก็อยากได้ก็อยู่ในตู้นะครับตั้งแต่วันที่ 20 เดือนนี้ไปจนถึง 6 เดือนหน้านะครับก็อยู่กันยาวๆนิดหนึ่ง2 อาทิตย์ได้นะครับอยากได้ไปจัดนะใครที่ไม่อยากได้ก็ข้ามไปเก็บเงินไปซื้ออย่างอื่น สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย